มีนางงามครับสวยมากเลยทักมาขอให้ผมช่วยบอกว่าไปเจอไฮโซคนหนึ่งมี story ไม่ธรรมดาเวลาเคลื่อนตัวเนี่ยต้องมีรถนำขบวนมีผู้ติดตามเนี่ยอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของท่านองคมนตรีโอ้ my god มันเป็นได้อย่างไร
เมาช่ำยำบันเทิง
แมตช์ใหญ่อีกหนึ่งแมตช์นะครับไฮโซมิจจี้นะจากคราวที่แล้วเราเจอ คอคาร์บอนไปแล้วหนึ่งวันนี้มาอีกแล้วครับคอคาร์บอนรายที่สองแต่ แม่ทรง ยิ่งใหญ่ นะยิ่งใหญ่ไม่แพ้เจ้าที่แล้วแหละบอกเลยเจ้านี้เนี่ยเฟี้ยวขนาดว่า เครื่องบินเนี่ยปิดประตูไปแล้วเนี่ย ให้เครื่องบินเปิดประตู ใหม่ได้อ่ะอันนี้ที่เขาเล่านะมีผู้เสียหายเนี่ยที่รู้เบื้องต้นอยู่ประมาณ 4-5 ราย วันนี้เนี่ย มาก่อนหนึ่งเจ้า พอเอาข้อมูลของเจ้านี้เจ้าเดียวเนี่ย ก็แน่นมากแล้วครับมีนางงามครับสวยมากเลย เป็นนางงามที่สวยมากนะครับทักมาขอให้ผมช่วยบอกว่าไปเจอไฮโซคนหนึ่งนะซึ่งไฮโซคนนี้เนี่ยมี ความน่าเชื่อถือมี story เนี่ยแบบ โอ้โหไม่ธรรมดานะเวลาเคลื่อนตัวเนี่ยต้องมีรถนำขบวน นะครับมีผู้ติดตามเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของท่านองคมนตรีท่านหนึ่งด้วย นะไม่พอมีการส่งแชท นะส่งแชทแต่ตอนนี้กำลังให้ช่วยกันดูว่าเป็นแชทจริงแชทปลอมเป็นแชท ที่มีภาพของ ท่านองคมนตรีเลย นะ <laughs> จริงเป็นภาพของท่านองคมนตรีแล้วตั้งชื่อแล้วมีการพิมพ์มาแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะจริงนะแต่กำลังให้เช็คตรวจสอบอยู่ว่าจริงหรือเปล่านะมีการพิมพ์ไปพิมพ์มาพิมพ์ไปพิมพ์มากันนะแล้วเป็นภาพของท่านองคมนตรีแล้วก็แคปส่งมาให้สาวดู โอ้โห ไม่ธรรมดามีภาพ สนิทสนมกินข้าวกับท่านสส ท่านอัยการ นะมีความยิ่งใหญ่พิเศษคือ น้องเขาบอกว่า มี connection มีพลังที่สามารถอะไรนะ ไปค้นทะเบียนได้ไปค้นข้อมูลส่วนตัวได้ อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งน้องบอกว่าเคยไปขึ้นเครื่องบิน นะ จะตกเครื่องอยู่แล้วจริงๆตกสถานะคือจะต้องตกเครื่อง แต่ ไอ้ไฮโซคนนี้เนี่ย มัน ให้เครื่องบินเนี่ย ปิดประตูเครื่องบินเวลาไปถึงหน้า gate ใช่ไหมอ๋อไม่ทันแล้วค่ะต้องไปซื้อตั๋วใหม่ ประตูเครื่องบินที่ปิดไปแล้ว มันโทรเข้ามาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองประตูเครื่องบินเปิดแง้มขึ้นมาป๊าด แล้วให้เข้าไปในเครื่องได้ โอ้ my god มันเป็นได้อย่างไร มันเป็นไปได้ ยังไง อันนี้น่าสนใจ ต้องติดตามดูนะไม่พอเวลาจะไปเที่ยวไปไหนมาไหนเนี่ย มี เขาเรียกว่าอะไรนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มารอรับตัวน้องเลยแต่น้องเนี่ยเขาบอกผมว่าเขาอยู่กันเนี่ยในสถานะที่ เป็นแค่ เพื่อนเป็นคนรู้จัก เอาล่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมากไปกว่านั้นไหมหรือ แค่นี้แต่นี่คือคำที่น้องบอกแต่ทุกคนกดติดตามไว้ครับนะกดติดตามไว้ผู้เสียหายเยอะเรื่องเนี่ยนะ ไอคนนี้เนี่ยผ่านมาหลายปีก่อเหตุมาหลายครั้ง ไม่ธรรมดาอย่างน้อยท่านดูไว้เป็นอุทาหรณ์ ไม่ให้วันหนึ่งเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันไปเจอกับท่านไม่ให้เรื่องนี้เนี่ยมันไปตก ที่ท่านอีก ใช่ไหมไม่ใช่ว่า เนี่ยเดี๋ยวนี้คนมันดูยากนะว่าขนาดมันให้เปิดเครื่องบินกลับมาใหม่ได้เนี่ย มันยังเป็นแบบนี้เลยอะ แล้วอันนี้นะมีคนส่งมาผู้เสียหายอีกคนนึง บอกว่ารถนำขบวนเนี่ย เป็นรถ เหมือนเป็นรถราชการดีกว่าเอาผมยังไม่ยืนยันว่าเป็นรถราชการไหมแต่เหมือนว่าเป็นรถราชการผมเห็นภาพรถแล้วด้วยผมเห็น ไซเรนแล้วด้วยแต่ต้องให้เจ้าที่ตรวจสอบก่อนว่าเป็นรถของราชการไหม ซึ่ง ผมเห็นแล้วผมเฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอวะมันมีการถ่ายเซลฟี่กับรถแล้วมีภาพขับถ่ายคลิปตอนที่รถเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวไปด้วย เอาล่ะไม่ใช่ว่าท่านเจอไฮโซ หรือเห็นแบบแหม ฟอร์มสุลต่านหน่อยจะไปเชื่อ นะคอคาร์บอน จริง เหมือนไอ้คราวที่แล้วเลยแหละคล้ายๆเลยทรงเดียวกันเลย แต่รอบนี้เนี่ยเหมือนเป็นลูกบุญธรรมขององคมนตรี คนที่โดนคนนี้เป็นนางงามรู้สึกมีอีกคนนึงเป็น ระดับ ด็อกเตอร์หรือคุณหมอนี่แหละที่โดนน่ะ ทุกคนคิดดู ระดับคนมีความรู้แบบแต่เราไม่ได้ว่าเขานะว่ามีความรู้ยังแบบ ต้องมาถูกหลอกแต่ไอเนี่ย มันหลอกจนคนแบบเชื่อ นึกออกไหม คือเราไม่รู้ไงว่า เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่านะเชื่อผมนะ เราไม่รู้นะ ช่วยกันส่งต่อ มีระดับแบบ ด็อกเตอร์ระดับคุณหมอเลย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ